สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋า สำหรับเก็บปืนยาว ความยาวนะฮะ100 cm นะครับ1เมตรนะครับนะฮะ จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด เกรดสีนะครับเกรดลายไอ้ตัวแรกก็จะเป็นตัวลายพรางดิจิตอลนะครับ ตัวที่2ก็จะเป็นตัวลายสีน้ำตาลนะครับ สีเขียวนะที่3ตัวที่4ก็จะเป็นลายดำ น้ำเงินดำนะครับตัวที่5ก็จะเป็นลายพรางเข้มนะฮะ ตัวที่6ก็จะเป็นตัว สีดำนะฮะตัวที่7ก็เป็นลายพรางจางนะครับ สีจางๆนะฮะก็ถ้าจะสั่งซื้อก็ระบุตามหมายเลขก็ได้นะครับ1 ถึง 7นะครับ ไอตัวนี้ยาว1เมตรนะฮะนะครับ100 cm นะครับ ตัวเนี้ยซิปเขาจะแข็งแรงนะฮะเนี่ยซิปแข็งแรงมากเลยนะครับนะ ซิปเขาจะแข็งแรงนะฮะใหญ่นะซิปเขาแล้วก็ ด้านข้างนี่เขาจะมีกระเป๋านะฮะกระเป๋าด้านข้างเหมือนกันนะฮะเก็บอุปกรณ์นะฮะ แข็งแรงนะครับซิปเขาแล้วก็ กระเป๋าเนี่ยสำหรับเก็บแม็กนะฮะเนี่ย เก็บแม็ก4ตัวนะครับ เหมือนกันนะครับนะเหมือนกันทุกตัวนะฮะ4ตัวนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ กระเป๋าเก็บแม็ก4ตัวนะฮะ แล้วก็ มีช่องเก็บอุปกรณ์ด้านข้างทุกตัวนะครับ แล้วก็สายเนี่ยแถมไปทุกเส้นนะฮะสายสะพายนะตามสีนะฮะ5 5 5เกรดสีนะครับ แถมให้นะครับ สายสะพายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ข้างในเขาจะบุโฟมเลยนะฮะเป็นโฟมแบบ รังไข่นะฮะอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตัวเดียวนะฮะเพราะมันเหมือนกันนะครับ นี่ครับบุโฟมอย่างดีเลยนะครับรังไข่นะครับ นี่ครับ มีด้วยกันทั้งหมด7สีนะครับนะฮะ นะครับก็ระบุตามหมายเลขก็ได้นะฮะนะครับ ก็ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับนะฮะ ราคานะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ดูที่คลิปด้านล่างนะครับนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ย มานำเสนอให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ